Look up. สวัสดีทุกคนค่ะ วันละคำหรือ A word a day วันนี้นะคะ คือคำว่า look up ลองฟังอีกครั้งค่ะ
Look up.
คำนี้นะคะ แปลได้ตรงตัวเลยก็คือ look up ก็คือการมองขึ้นหรือว่าเงยขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าความหมายที่แคทจะนำมาแชร์ในวันนี้นะคะ จะเป็นอีกความหมายหนึ่งของ look up ค่ะ ซึ่งความหมายในภาษาอังกฤษก็คือ search for and find a piece of information in a book or database ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือ การค้นหาข้อมูลในหนังสือหรือว่าในฐานข้อมูลคอมพิวเตอร์ค่ะ สรุปแล้วนะคะคำว่า look up นอกจากแปลว่าเงยขึ้นหรือว่ามองขึ้นแล้วก็ยังแปลว่าค้นหาข้อมูลหรือว่าค้นหาคำศัพท์อะไรต่างๆ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างความหมายกัน ตัวอย่างแรกนะคะก็คือ He's going to the library to look up Nicholas Flamel. เขากำลังไปที่ห้องสมุดเพื่อค้นหาข้อมูลของ Nicholas Flamel ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Dictionaries are used to look up the words you don't know. พจนานุกรมเนี่ยถูกใช้สำหรับค้นหาคำที่คุณไม่รู้จัก ก็สมัยก่อนก็อาจจะใช่นะคะ แต่ว่าตอนนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปค้นหาใน Google กันหมดแล้วเนาะ สรุปก็คือนอกจาก look up จะแปลว่าเงยขึ้นหรือว่ามองขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังแปลว่าค้นหาข้อมูล ค้นหาคำ ค้นหาคำศัพท์อะไรได้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันค่ะ แคทมีประโยคภาษาไทยมาให้เหมือนเดิมเลย แล้วทุกคนช่วยแต่งเป็นภาษาอังกฤษให้นิดนึงนะคะ ประโยคนั้นก็คือ พวกเราค้นหาความหมายของคำนี้ในพจนานุกรม แต่งไม่ยากนะคะ ลองแบ่งวรรคแล้วลองค่อยๆแต่งดูค่ะ พวกเราค้นหาความหมายของคำนี้ในพจนานุกรม ลองแต่งกันดูนะคะทุกๆคน ฝึกแต่งบ่อยๆ แล้วเราจะเก่งภาษาอังกฤษกันขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ก่อนจะไปฟังเฉลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อที่เวลาที่มีคำศัพท์ใหม่ๆมาในทุกๆวันเนี่ย เราจะได้มาฟังก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ และเฉลยของพวกเราค้นหาความหมายของคำนี้ในพจนานุกรมก็คือ We look up the meaning of this word in dictionary. We look up the meaning of this word in dictionary นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกกันใช่ไหม
Champ EngRish เรียนง่าย พูดได้จริง ใน 1 เดือน